ไปดูเรื่องของ คลับเฮาส์ ต่อคุณผู้ชม เมื่อสัปดาห์ก่อนนี่คือฮามาก เพราะว่าพี่โทนี่มา
โอ้ ไม่ใช่ฝรั่งนะ
ไม่ใช่โทนี่จานะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ไม่ใช่ฝรั่งโทนี่วูดซัม
ค่ะ อืม
ทักษิณชินวัตรนะแกบอกว่าใช้ชื่อนี้เพราะว่าสมัยอยู่เมืองนอกเนี่ยอาจารย์เรียกทักษิณไม่ได้เลยเรียกโทนี่ปรากฏว่ามันมีบางคำถามที่รู้สึกว่าเสียดแทงใจหรือไม่คุณทักษิณไม่ตอบ
ค่ะ
เช่นเรื่องของกรือเซะโอ้บอกว่าจำไม่ได้บ้างล่ะ
อึกอักเลยเออ ค่ะ
ถามเรื่องหนึ่งหนึ่งสองถามเรื่องอะไรอย่างนี้นี่ตอนหลังบอกง่วงนอนแล้วออกไปเลย
อืม
คนก็คิดว่าจะไม่กล้ากลับมาปรากฏว่านัดหมายแล้วคุณผู้ชมคืนนี้นะครับใครอยากจะเข้าไปจี้ถามต่อเชิญได้ เพจ Facebook ของกลุ่มแคร์แคร์คิดเคลื่อนไทยเขาประกาศเลยว่าโทนี่วูดซัมพร้อม comeback ทาง Clubhouse อีกครั้งคืนอังคารสองมีนาคมคือคืนนี้สามทุ่มครึ่งและที่แคร์ Clubhouse กับอีกที่หนึ่งคือจะ Facebook Live ที่เพจแคร์คิดเคลื่อนไทยนี้ด้วยระบุจั่วหัวไว้ว่า เอส เอ็ม อี มีปัญหาเชิญปรึกษาพี่โทนี่โดยเขาบอกว่ามีใครเคยรู้ไหมว่าอดีตนายกที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของประเทศเนี่ยเคยล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตธุรกิจมานับครั้งไม่ถ้วนวันนี้พี่โทนี่คนเดิมจะขอกลับมาพบพี่น้องประชาชนบอกเล่าชีวิตที่เคยล้มเคยสู้เคยประสบความสำเร็จให้คำปรึกษาพี่น้องผู้ประสบปัญหาธุรกิจหรือผู้ที่ใกล้จะหมดกำลังใจหรือคนที่คิดจะเริ่มต้นทางธุรกิจใหม่ๆก็บอกว่าให้ไปคุยกันที่ Clubhouse นะครับตอนสามทุ่มครึ่งของกลุ่มแคร์นี่แหละนะครับ
อืม
อ่ะรอดูก็แล้วกัน
ค่ะนี่คือค่ะ
เพราะว่าเรื่อง เอส เอ็มอี เนี่ยนะหลายคนบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย
อืม
มีเพจทางด้านเทคโนโลยีชื่อดังเพจหนึ่งเขาเชิญเจ้าสัว
ค่ะ เออมาร่วมคลับเฮาส์อืม
ใหญ่ของบริษัทกลุ่มทุนใหญ่มาร่วม Clubhouse ตอบปัญหา เอส เอ็ม อี หลายคนบอกว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่ค่อนข้างรู้อยู่แล้วอะไม่ได้เทคนิคอะไรใหม่เท่าไหร่
เออ ค่ะ
ลองดูครั้งนี้ก็เป็นมหาเศรษฐีเจ้าสัวอีกคนหนึ่งคือคุณทักษิณเนี่ย
เออ
จะได้เทคนิคอะไรใหม่ไหมนะครับ
ค่ะนี่เขาเรียกกันแล้ว เมื่อกี้สักครู่นี้ฉันเข้าไป คลับเฮาส์คือขึ้นเป็น upcoming แล้วนะ
เป็นไงบ้าง โอ้โห
ติดตาม สามทุ่มครึ่งแบบนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องนอกเหนือจาก เอส เอ็ม อี ด้วยหรือไม่
แล้วห้องจะเต็มอีกไหม
เออ แล้วรวมถึงจะใช้ชื่อโทนี่เหมือนเดิมไหม หรือว่ากลายเป็นชื่อที่เขาต้องใช้ตลอดเลยอาจจะต้องติดตามกันรวมถึงความเคลื่อนไหวอื่นๆด้วยนะคะ
เออนั่นน่ะสิครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ